บุญเอาไว้ก่อเขาเสื้ออันต้องไหมหลับเพชรพวกดุจเสาเก่าในคณะหรือไหมหลับเพชรพวกดุจเสาเก่านในค่ะเนาะมื่อวันที่เขาติดดินไหนวันมืบนในที่ไม้นี่ก็คณะบุญก่อเขาเกาะไหลไปหุ่นก็มาที่เพี้ได้จากมันคณะค่ะอันตั้งสุดในให้เอ้ก่อเขาติดเขาตีกูเกิลคันเนาะนี่ค่ะติดเขาตีในคณะติดเขาตีในก่อนเพราะว่าติดเขามาเยอะมันตีเป็นติดหันหน้าในคณะเพราะว่ามันมาถึงหนั้นเองก็เอ้ก่อเขาติดเขาตีหัวก้นในคณะติดเขาตีในกันค่นเาะ เพราะว่าเต็เขามาตีหางหกกนยาวมันก็ตีหันนาในค่ะเนาะเพราะว่ามันมาถึงนัในนี่ก็เต็กเขาตีในเนาะในวงอันไหนคะนะเพราะว่าเต็เขามาตีหางหกกนยาวมันก็ตีหันนาในค่ะเนาะเพราะว่ามันมาถึงนัในนี่ก็เต็กเขาตีในเนาะในวงอันไหนขนะเพราะว่าเขาเต็กเขาตีในวงอันนั้นยาวในมันตีมาถึงนาในค่ะนะเพราะมันมาถึงนันในยาวในไอ้ก็เขาไหลนี่ค่ะเนาะไหลก็ตั้งนรในี่ขะเลยก็ให้นติ๊กมันเตะเป็นแถวที่สี่ขนะเตะเป็นแถวนี้ค่ะ ลองรัดเพ่เนคะมันเตรียวความปลอดภัยใคะเขากเ็เข้ากันนะเเข้าทีไหนครับนคะปู่ว่ามันมาถึงนานในยในเกาไหล่งที่ดนะไล่งที่ดตวที่มันปขดเกะูว่ามันเทกนกามันมีตีในคะมันมีหางหลอกสันซ้อนในคนะในว่ามันเตรียไ้คุณมีรหัสผ่านมีหมายลับหอันในคาะอันใรป่อไว้ที่ในกูเกิลในคนะมันมีตีในไปก็กดเท็กเข้าทีในคะเ็กเข่ากันในคนะ มันเป็นจีเมีโอเป็นหมายรับกูเกินในมันจะมีอยู่สามอันขนาดนั้นค่ะบสามอันเพราะว่าเขาใครหูหมายรับเพชรปุกเนี่ยก็ในค่ะเนาะเด็กเขาดีเพชรปุกเนี่ยเด็กเขากลที่ไหนพูดเด็กเขากลายอันเมื่อไกีนั้นมันจะเป็นใจเขาใส่หมายรับคาร์นาลหมายรับอันอันอยู่ที่หน้าโพงนั่นขนาดนะอันเขาใส่พ้องมือเขาเดีเพราะเาว่าหน้าโพงเขาล็อกไว้ขนาดนาะหน้าโพงเขาปิดไว้เขาถือเลใส่กู้เงนขนาดนั้นอันนี้ห้าหกดวนั่นกำน้ำแดงนั่นได้เขาดีหรืว่าในต้นเป็นตราพอคาร์นาลมันระดีเรื่มขนาดนั้นได้ในี่่คะ เพราะว่ามันใจเจ้ามันเด็กเข้ามาหนเปิี่นเต็มผู้ไม้ลับนั่นมันก็เต็มเข้ามาถึงหน้ั้น,นอะลรค่ะเนาะนี่ค่ะตีน้าน่ายอดที่นนนเป็นอันเป็นไม้ลับเข้าคะนะนี่ครับพวกใครทู้ว่าไม้ลับว่าเป็นอีสังนี่ก็เด็กเด็กด้ยตีนั่นเด็กด้วยตีห,ยหางหมาตานี่ค่ะเนาะมันเด็กออกมามื่อไรได้มันจะเป็นเป็นจุดๆๆไว้นี่เด้อค่ะเนาะอันนี้นจะเป็นดอกลายตัวไม้ลับเพศตัวเฮานี่ค่ะนเนาะก็ลอกลายตัวไม้ลับเพชรพวกนี่ก็เป็นมิจฉุนไงค่ะเนาะมันก่อนไปหยับสั้นคณะ